สวัสดี
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะก็จะมาแกะของขวัญปีใหม่ของน้องเฟิร์นนะคะ
เย
จากช่อง Pink Fairy Creation ค่ะ
้
ที่น้องเฟิร์นนะคะ เอามาให้ก็จะเป็นของขวัญนะคะ ฟิล์มอยากรู้มากเลยว่าข้างในจะคืออะไร
เย้
ยังยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะใจเย็น
ลุ้นก่อนไง
พี่ก็รู้พี่อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในนะคะ คืออะไร เพื่อนๆนะคะมาลุ้นพร้อมกันเลยค่ะว่าฟิล์มกับฟิวนะคะ จะได้อะไรจากของที่น้องเฟิร์นนะคะ ส่งมา
เปิดเลยหนึ่งสองสามทันทันทะแดน
โอ้โห
ทันแทนแดนทันแทนแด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 นว้า
โอ้
ว
คืออะไรเอ่ย
Let's go see
คืออะไรเอ่ย
ที่ขนม
เนี่ยค่ะ
ของเล่นพัดลม
นี่พี่เอาไปใช้ นี่นะคะ คือของที่น้องเฟิร์นส่งมาให้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นพัดลมค่ะ
จ้ะ
ฟิล์มนะคะ อยากได้มากเลยพัดลม ว้าว
แล้วก็มีขนม
เป็นที่ทำพุดดิ้งนะคะ
เหมือนไอติมได้ข้างหลัง
เป็นพุดดิ้ง
แล้วก็มีสกูชี่
โอ้ ของที่ฟิล์มชอบเลยนะคะ อันสุดท้าย
วิชอบอันกลางอะ
พี่ชอบวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิลก็จะมารีวิวสกุชี่กับพัดลมก่อนนะคะ แล้วก็ที่ทำพุดดิ้งนะคะ ฟิล์มก็จะทำคลิปแยกออกมาให้นะคะ น้องเฟิร์น นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะแกะสกุชี่ออกมาค่ะ
นี่นะคะก็จะเหมือนแบบเป็นช็อกโกแลตนี่นะคะกินขนมปัง้
โอ กินขนมปังสีช็อกโกแลตนะคะ นี่
มันมีแบบไส้ครีมอยู่ข้างในแบบแบบนุ่มนวล
นี่นะคะ แท็กก็จะเป็นของ The Bear School ค่ะ นี่นะคะ และที่น้องเฟิร์นส่งมานะคะ ก็จะเป็นสกุชี่หน้าหมีนะคะ นี่
ว้าว
ตรงนี้นะคะก็จะดูเหมือนมีครีมอยู่ด้านในนะคะ
น้องฟีคิดว่าแบบถ้าหน้าตาจะเป็นแบบขนมนะคะตรงนี้ก็จะแบบเป็นมิลค์ครีมก็แบบใส่ rainbow เป็นจุดๆนะคะ
อืม
แต่ตรงนี้ขนมปังก็จะแบบเป็นสีช็อกโกแลตแล้วไส้ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบเป็นช็อกโกแลตผสมครีมอย่างเงี้ยก็น่าจะกินได้นะพี่ฟิล์มเนาะไปลองชิมเลย
เอาไปแล้ว <laughs> ใจเย็นน้องฟิว พี่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวฟิวก็จะบีบให้ดูค่ะ
ไม่จริง
slow นะคะ
ไหนอะ
นี่ slow มากเลยนะคะ สกุชี่น้องเฟิร์นส่งมาให้
จมูก
ไหนจมูก
โล อุ้ยอุ้ยหู
นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะบีบให้ดู slow มากเลยนะคะ ฟิล์มกับฟิลชอบมากเลยอ่ะ
นิ่มมาก
เดี๋ยวฟิล์มนะคะก็จะลองบีบดูค่ะ
slow
slow มากเลยนะคะ ทุกส่วนของสกูชี่ชิ้นนี้นะคะ slow มากเลยค่ะ ฟิล์มกับฟิลชอบมาก ขอบคุณน้องเฟิร์นมากเลยนะคะ ที่ส่งสกูชี่ชิ้นนี้มาให้ฟิล์มกับฟิล ชิ้นนี้ slow ไหม
Slow
ชอบไหม
ชอบ น่ากินด้วย
ว้าว
เดี๋ยวน้องฟิวนะคะ จะมารีวิวพัดลมให้ดูนะคะ น่าใจเย็น ร้อนมากตอนนี้
นี่เอาไปใช้ที่โรงเรียนน่าจะได้ใช่ไหมน้องฟิล
ใช่ที่โรง
หนีบไว้ที่โต๊ะ
ที่โรงเรียนแบบร้อนมาก
นี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีวิธีใช้ค่ะ
จ้ะ
พัดลมตัวนี้นะคะ ใช้แบบเป็นถ่านค่ะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิลนะคะก็จะลองใส่ถ่านดูค่ะ
เดินตามแบบเลย ตรงนี้หรือเปล่า ตรงไหนอะ
ด้านล่าง แต่ว่าต้องขันน็อตตรงนี้ออกก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ฟิล์มก็ขันน็อตออกมาแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ถ่าน
ถ้าพี่ขอใส่น้องฟิลรู้เลย
ตอนนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิลก็ใส่ถ่านเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ฟิล์มกับฟิลก็จะทดลองใช้พัดลมตัวนี้ดูนะคะ ฟิล์มกับฟิลก็หนีบพัดลมไว้ตรงโต๊ะแล้วนะคะ ต่อไปก็จะให้น้องฟิลเปิดสวิตช์ค่ะ
เปิดเลย อย่านะขนลุกมาแล้วอ่ะ
นี่นะคะ ตรงตัวพัดลมตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้ค่ะ
โอ้ยอย่าอยู่ใกล้หนูมากหนูขนลุกไปหมดแล้ว
นี่นะคะ เย็นมากเลยค่ะ
หนาว น้องฟิล์มนะคะ กับพี่ฟิล์มชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ฟิล์มนักเรียนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องเฟิร์น ฟิล์มกับฟิลนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับสกูชี่แล้วก็พัดลมมากเลยนะคะ
ขนมพุดดิ้งอันนี้นะคะ พี่กับฟิลแบบจะเก็บไว้รีวิวครั้งหน้านะคะ
ก็จะเก็บไว้รีวิวแยกนะคะ ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย จ้า